ได้เวลาสนุก ฉลาด รอบรู้ไปกับพี่รูลู่แล้วจ้า สวัสดีจ้าน้องๆ รู้ไหมว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงประกอบพระราชกรณียกิจที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติอย่างมากมาย พี่รูลู่เลยจะนำตัวอย่างมาให้น้องๆได้ดูจ้า ทางด้านการเกษตรอย่างเช่น การทำฝนเทียมหรือฝนหลวงเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้ง การชลประทาน การปลูกพืชเมืองหนาวในภาคเหนือเพื่อแก้ปัญหาการปลูกฝิ่นของชาวไทยภูเขา และเศรษฐกิจพอเพียงที่น้องๆน่าจะเคยได้ยิน นอกจากโครงการต่างๆแล้ว พระองค์ยังทรงเสด็จเยี่ยมเยียนประชาชน เพื่อดูแลทุกสุขอยู่เสมอ ทรงบริจาคพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ช่วยคนที่ได้รับความลำบาก ส่งเสริมการศึกษา ศาสนา และอื่นๆอีกมากมายเลยนะจ๊ะ พี่รู้ลู่ว่าพวกเราโชคดีมากนะ ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย จริงไหมจ๊ะ สวัสดีจ้า